ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้อยู่กับผมนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กด subscribe นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะผมกดไลค์สำหรับคลิปนี้ด้วยนะฮะ
เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะฮะแล้ววันนี้นะฮะเราก็จะมี mod เป็นปีกมาแนะนำนะฮะเดี๋ยวผมจะสร้าง map ก่อนนะครับผม แล้วเราก็มาดูตรงนี้นะครับผม ก็นี่นะครับเป็นตัว Elytra Model นะครับผมประมาณนี้เลยนะฮะเราก็กดใส่เข้าไปนะฮะแล้วก็นี่นะฮะลูกอันนี้ฟันเฟืองนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลือกนะฮะว่าจะให้ ปีกของเราเนี่ยมันเป็นโมเดลอะไรนะฮะคือให้มันเป็นหน้าตายังไงนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม แบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะเลือกเอาเป็นอันนี้เป็นอันแรกก็จะเป็นธรรมดานะฮะถ้าเราไม่ได้เปิด อันนี้ก็จะเป็นแฟนทอมนะฮะปีกนะฮะ ผมเปลี่ยนอันนี้ดีกว่านะฮะ ปึ๊บเอาละครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะฮะเราก็ นี่เลยนะฮะ อันนี้นะครับก็จะเป็นปีกนะฮะเดี๋ยวผมปีนขึ้นไปก่อนนะ แล้วก็มาเอาปีกนะฮะเป็นปีกตัวล่อนนะฮะตัวนี้จะบินไม่ได้นะฮะแต่ว่าจะล่อนได้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่นะฮะตัวล่อนก็จะมีเอฟเฟกต์แล้วก็โมเดลที่เปลี่ยนไปนะฮะ ก็จะเป็นโมเดลของตัวอันนั้นนะฮะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะลองสักหลายๆตัวเลยนะฮะ เพื่อให้แบบอันนี้นะฮะ รีวิวคร่าวๆนะฮะถ้ารีวิวหมดคงไม่ไหวนะครับผม เอาละครับตอนนี้ผมก็ไปเปลี่ยนมาแล้วนะฮะอันนี้ก็จะเป็น Angel Wing นะครับผมใช่ไหม มันอ่านว่า Wing นะเป็นปีกของ อันนี้นะฮะปีกสีขาวนะฮะ ร่อนลงมานะฮะนี่นะฮะก็จะเป็นปีกแบบนี้เลยนะฮะเวลาร่อนก็จะสามารถกระพือปีกได้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะฮะตอนลงก็จะประมาณนี้นะ ปีกก็จะเก็บเป็นแบบเดิมนะครับผม ประมาณนี้เลยนะฮะ แล้วก็มาดูอันต่อไปฮะส่วนอันนี้นะเป็น Attack on Titan นะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ นี่นะฮะสำหรับตัวโมเดลนะฮะ คือ mod นี้มันจะมีหลายอันมากเลยนะฮะแล้วก็ มีเยอะจริงๆฮะ แต่ว่าผมรีวิวสัก 3-4 อันพอแล้วกันนะฮะนี่นะฮะก็จะประมาณนี้นะฮะก็จะเป็นแบบเหมือน ดึงสลิงอะไรประมาณนี้นะฮะ แบบก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะ แต่ว่ามันบินไม่ได้นะฮะมันก็จะเป็นแบบลอดลงมาเนาะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม เป็นแบบนี้เลยนะฮะ นี่นะฮะ ปึ๊บแล้วก็ ส่วนมาที่ตัวนี้กันนะครับผมตัวนี้นะฮะก็จะเป็น อยู่ในเรื่อง Spider-Man นะฮะแต่ผมจำไม่ได้ว่าเป็นของตัวไหนนะ ใครจำได้ก็คอมเมนต์มาด้วยแล้วกันนะครับผม ผมก็ลืมเหมือนกันนะฮะ สำหรับตัวนี้นะฮะก็นี่นะฮะก็จะเป็นแบบปีกกระพือได้แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะฮะ เรียกว่าอะไร ใบพัดนะฮะหมุนได้นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ สำหรับตัวนี้เลยนะฮะ อันนี้ชื่อว่าเป็นของ Spider-Man นะฮะ อยู่ใน Spider-Man นะฮะ ก็ถ้าเลือกไปที่อันนั้นก็จะเป็นอันนี้นะฮะ นี่นะฮะ เวลาเปลี่ยนเราก็ ต้องไปเปลี่ยนข้างนอกนะฮะแล้วเข้าเกมใหม่นะ ก็จะประมาณนี้ครับใครที่จะโหลดนะฮะก็อยู่ด้านล่างเลยนะครับ